กำลังเดินทางนะครับ เดินทางไปนะครับ ขอนแก่นครับ มื้อนี้ไปเรียนโซเชียลครับ ครับ ไปกันครับ พี่น้องครับผม เดินทางครับ เข้าขึ้นทางด่วนก็เบิ่งอุโมงค์ครับ เดินทางกัน ครับ เรามาถึงมหาลัยขอนแก่นครับ
อีก 400 เมตรเมื่อถึง
ครับ คราวนี้เข้ามาเบิ่งนะครับ มาอาคาร <coughs> อบรมครับ ก็อาคารอบรมก็ครับ พอเขาเข้ามาแล้ว เขาก็จะพ้อพี่น้องนะครับ ที่มาคอยลงทะเบียนนะครับ มายืนเข้าแถวครับ เข้ามาก็เบิ่งบรรยากาศภายในก็จะมีแต่ละคนครับ รุ่นพี่นะ คอยต้อนรับนะครับ มานะ JO1 นะ Official ก็จะมาครับ ของครูน้อยนะ ครูลี ก็เข้ามาคอยต้อนรับนะครับผม คอยเบิ่งรุ่นใหม่ครับ นี่ก็มีนะ โอ้ ระดับอาจารย์นะครับ พ่อแหลมนะ
เอาครับ
ประธานมหาลัยครูนะครับผม ครับ ประธานมหาลัยครู
บ่ได้ JO1 ออสเตรเลีย
ว่ามันออสเตรเลียเนี่ย ออสเตดูด
ออสเตดูด
ไปเรียกเทียบเหรอ
แล้วหลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะมาเอารับเสื้อนะครับ เอาลงทะเบียนลงหลาย ได้เสื้อตัวเดียวครับ บอสโจเราแจกแค่เสื้อ <laughs> ครับผม พอได้แจกเสื้อ
เป็นจังได๋คือมีความสนใจจังได๋คือได้มาเรียนรู้โซเชียลกับบอสโจในวันนี้ครับ
สัมภาษณ์
ได้แท้ว่าติดไข้อ่อนแล้ว โอเคครับ เชิญเลยครับ
เนี่ยบรรยากาศในห้องประชุมครับ คนก็เข้ามานะครับ นั่งจับจ่าย ส่วนเที่ยงเริ่มกินข้าวแล้วครับวันนี้ เราจะเห็นกับข้าวเฮา โอ้ กับข้าวยังดีครับเนี่ย มีกับข้าวยังดีเลย ยังแซ่บ ผมมานั่งกินในรถว่ามันไม่ได้นอนนะครับ ออกมาได้เช้า มาเช้า ก็เลยมานั่งไปหลับตาอีกหน่อยนึง ก็เลยไม่ได้นั่น มานั่งกินในรถเอาครับผม วันนี้อยู่นอนนำครับเนี่ย วันนี้เราเดินทางมาไกล เดินทางออกมาเช้าตั้งแต่ตี 3 ออกมาฮอดขอนแก่นครับ ใช้เวลาเดินทางอยู่ครับ เลยเขาออกมาปีกนอนหน่อยๆกันครับ กินข้าวกันครับ ในเวลาก็ประธานมาแล้วครับ นี่ก็ประธานให้เข้าห้องแล้ว ก็ใกล้เวลาแล้วครับ จั่งใดก็ผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะ เข้าห้องเรียบร้อยแล้วก็ฝากทุกคนนะครับผม ไหนจะเริ่มประชุมแล้วครับ ก็จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ก็ฝากไลค์กดแชร์นะครับ ปู่วัดนะครับผม